ทุกคนอันนี้มันคือ ที่สุดตอนแรกที่อาจารย์มาทานอาจารย์ไม่รู้ว่ามีเมนูนี้แล้วคุณส้มก็แนะนำอาจารย์ว่าอาจารย์ลองทานหมกพุงปลาไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วพออาจารย์ก็เลยสั่งมา สรุปอาจารย์ต้องบินจากกรุงเทพมาอุดรเพื่อมากินเมนูนี้อีกครั้งนึง แล้วเนี่ยเหลือสองหมกสุดท้าย นี่
อยากอยากจะบอกว่า
มันแสบอย่างนี้นี่เด้อ มันแสบมากมันแสบแบบมันแสบมันแสบ
ดีนะคะที่อาจารย์โทรมาสั่งก่อนน่ะไม่งั้นไม่เหลือจริงๆใช่ค่ะใช่ใช่
หมดทุกวันใช่ไหมครับเห็นไหม ใครมาอุดรครัวคุณนิดนะเมนูนี้คือที่สุดแล้ว อือหือ อยากฟ่อนไปน้ำเนี่ย มากแห้ง นี่อาจารย์จะสั่งสั่งให้คนส้มอ่ะสั่งคุณส้มให้ส่งไปที่กรุงเทพ ส่งแช่แข็งไปแช่แช่เย็นไปเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์ไม่กินข้าวทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
รอรอมากินพุง
หนู
ใช่
ปลา
ใช่
ดีใจมาก
ทั้งวันไม่กินข้าวเลยรอมากินตอนนี้แหละ
นะคะหนูดีใจมากเลยค่ะอาจารย์ต้องมา
<laughs> ตำบักหุ่ง
อืมแบบลาวๆเลย
อือหือ ดีทุกอย่างเลยอ่ะ
ทอดค่ะ
อะไรอ่ะ
ปลาส้มทอดค่ะ
อืม
เอาส้มมาแล้ว
ปลาส้มเป็นรางวัลมิชลินนะฮะ
ทุกคนรู้ไหมว่าครัวคุณนิด เป็นร้านอาหารได้มิชลิน และเมนูที่เป็นมิชลินคือเมนูนี้
ปลาเนื้ออ่อน
อืม
ปลาส้มทอด มิชลินที่นี่
ไม่เป็นตาแสบ
จ้ะ
มิชลินนะนี่
ปลาทอด
และอร่อยมากที่ของขึ้นชื่อแต่จริงๆอร่อยทุกอย่าง นี่ อาหารเมนูนี้ที่ได้มิชลินนะครับ อืม
เป็นนะคะ
อืม
หลังจากที่รู้ว่าเป็นมิชลิน
ลำจนแสบจนฟอน
แค่จนฟัน
อร่อย เดี๋ยวรอรออ่อมกบก่อน อุ้ยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ครัวคุณนิด สมแล้วที่เขาได้มิชลิน จริงๆเดี๋ยวรออ่อมอ่อมกบก่อน อ่อมกบก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ควรจะได้มิชลินอันนี้ก็ควรได้มากนะหนึ่ง ควรเดี๋ยวจะสิบห้าดาวนี่เนาะ
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
ไก่นึ่งค่ะไก่บ้านนึ่ง
อ๋อนึ่งไก
แล้วก็แกงหน่อไม้ดองใส่
่มีน้ำจิ้มมา
มีเครื่องเคียง
คนละถ้วยเลยนะคะ
ด้วย โอ้น้ำจิ้มคนละถ้วยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยดีมากเลย
เลิศ
คนละถ้วยเลยนะคะ
ดีจัง นี่ไม่ได้ไม่ได้รับการจ้างใดๆนะมากินเองแล้วประทับใจก็เลยรีวิว
ขอบคุณมากค่ะ
เอาเลย
ทุกคนรู้ไหมว่า เมนูเนี้ย มักจะเป็นเมนูที่เวลาลงแขกเกี่ยวข้าวอ่ะ
แม่นต้องมี
แม่ค่ะ
แกงไก่ไส้นอไม้ส้ม เวลาที่แบบมีการลงแขกเกี่ยวข้าวในบ้านเราสมัยก่อน
ต้องมี
เมนูนี้ต้องมา นั่น
อ่า
อืม
เวอร์
เอ็ม
เป็นไงคะ
เอาแล้วบัดนี้เนี่ย เป็นยังไง บอกแล้ว
ร้องได้
โอ้อยากให้ทิปแม่ครัวได้เนาะ
กินหอนแม่เลยเนี่ย
เนาะอร่อยมากเลยอ่ะ
ลงให้
ฝากชื่นชมแม่ครัวด้วยนะครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากทุกอย่างเลย
แบบกลมกล่อมกำลังดี
ต้องแบบผสมแห้ง
ดีมากไม่เปรี้ยวไปด้วย มันก็แซ่บมาแต่ประเทศเนี่ย บ่ได้ไปใส่ดอกเขาสิอยู่อุดรนะ
อาจารย์จะป่นกบ
โอ้
ให้อาจารย์อาจารย์แบบว่าจะเอาแบบป่นป่นกบต้มหน่อไม้หวานไหมคะอาจารย์หน่อไม้กรอบ
เฮ้ย
คนส้มจะป่นกบ แล้วก็ต้มหน่อไม้ดอง ต้มหน่อไม้ไว้รออาจารย์ด้วยช่วงนี้มันหน้าหน่อไม้ด้วย
ใช่ค่ะใช่หน่อไม้สดใช่ใช่ค่ะหน่อไม้สดเยอะเลย
พรุ่งนี้มาฝากท้องที่นี่ มาแล้วของชอบ
แกงอ่อมกบค่ะ
นี
อื่ ม
ออมกบ
ถูกเรื่องเลยสอง
อืม
เป็นไงคะ
ทุกคนดูเนื้อกบ กบตัวใหญ่มากเลย
ใช่
กบเนื้อแน่นมากแล้วอร่อยพอดีพอดีเอ็ม อืมนี่คือแกงอ่อมกบที่ถูกต้อง อืม มีแต่เนื้อแซ่บ
ก็กินให้ ลืมดูว่ามันตาย
เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตไป เช็คบิลให้น้องก่อนนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับ อ่ะกินข้าวกันครบแล้วเนาะ
ครบแล้วครับ
ครบยัง